แหมบังเอิญจังเลยเนาะเราร้านติดกันอีกแล้ว
อย่าบอกนะว่าเจ๊ติดสินบนคนจัดงานเพื่ออยากจะอยู่ข้างๆฉัน
<laughs> ฉันจะทำแบบนั้นเพื่อ
เอ้าใครจะไปรู้เจ๊อาจจะแอบชอบฉันก็ได้ใครจะไปรู้
เออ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 ฉันก็ชอบแกแหละฉันชอบขายของใกล้ๆแกเพราะว่ามันไม่มีใครเลยนะมาเป็นคู่แข่งฉันฉันขายดีดี
อ่านี่ อืม มันก็แค่ครั้งที่แล้วเท่านั้นแหละคราวนี้แหละ เจ๊เจอของจริงแน่นอน <laughs> อ่ะมองมอง
แล้วนี่จัดร้านเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับของผมมีแค่นี้ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ๊นั่นแหละทำให้ฉันได้รู้ว่าอนาคตของการค้าขายมันจะเปลี่ยนไปได้ยังไง
เออเก่งแต่ปากอ่ะ
อ่า อืมเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
เฮ้ยนั่นมันลูกค้าคู่เดิมนี่นา
เฮ้ย
อุ้ยคราวที่แล้วนะมาซื้อกระเป๋าฉันไปตั้งหกใบคราวนี้กลับมาอีกติดใจกระเป๋า
นี่ไง โอ้
โอ้เดินผ่านร้านฉันไปเลย
นี่ไง ร้านนี้แหละ
เชิญ
เฮ้ย
เดินผ่านไปเลย
ค่ะเชิญค่ะ
ร้านนี้ที่เลือกกระเป๋า
สวยเหมือนเดิมเลยนะครับ
นี่น้องสแกนคิว
เองได้
อาร์โค้ดแล้วก็เข้าไปดูแคตตาล็อกได้เลยนะ
อ่าจำได้ ครับผม
ค่ะ
มันมีแบบใหม่ๆมาเพียบเลยเออ
อืมอันนี้ลองดู
เอ้ยขอบคุณนะ หูยมีแต่ใบสวยๆทั้งนั้นเลยนี่สิเกมดูใบนี้สิ
อืมเดี๋ยวนะ
เออมาใหม่นี่มาใหม่
เป็นไง
อืมเธอลองถือให้มันเข้ากับชุดหน่อยได้ไหมถือไม่ถือแบบเหมือนสะพายอ่ะเหมือนเหมือนสะพายกระเป๋าอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ไม่รู้อ่ะโทรศัพท์มันเล็กไปอ่ะ
โอ้ยกลัวสั่งมาแล้วไม่ work อ่ะ
เอ้ยแต่พี่ว่าสวยนะเมื่อกี้ตอนหนูสะพายเฮ้ย
อืม
เหรอคะ
พี่เห็นเป็นใบใหญ่เข้ากับหนูเลยสีเนี่ยดีจริงๆ
อ๋อเอาไงดีอ่ะ
น้องถ้ามันไม่ค่อยเห็นภาพลองดูกระเป๋าร้านพี่ไหมครับ
พี่คนนี้นี่
เฮ้ย
อ่า จำพี่ได้
พี่คนที่แถมพวงกุญแจที่ชื่อเชยๆไงใช่ไหม
อ๋อใช่พี่คนนั้นแหละ
อย่าไปพูดเรื่องนั้นพี่เสียเซลล์
โอเค
นี่น้องอ่าซีเกม
ครับ
นี่เมเม่อ่าชื่อแบบนี้มันมีบ่อยๆอ่าเดี๋ยวลองลองกระเป๋าร้านพี่ก่อน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวกันนะคะ
ครับ
พี่ปิดร้านแล้วไม่ใช่เหรอคะ
อืมพี่จะให้
ปิดอะไรเราเพิ่งเปิด
อ๋อเหรอคะ
เออลองไหม
พี่จะให้ลองอะไรครับไม่เห็นมีของเลย
อืม
อืมมันต้องดูฐานทางนี้อ่า
อ๋อโอ้โห
โอ้ my god
ล้ำมาก
ลองเลยลองเลยอ่าใส่เลยครับใส่เลยครับ
ใส่ใส่ไปได้เลยใช่ไหมครับ
แล้วคุณจะรู้ว่าปรากฏการณ์เป็นเช่นไร
โอ้โห
เฮ้ยพีคมาก
เป็นไง เป็นไง
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
น้องเขาใส่อะไรกันอะ
เขาดูกระเป๋าร้านฉันอยู่เจ๊
ฮะ
เออนี่ดูกระเป๋าร้านฉันอยู่
โหยเลือกเองได้ด้วยอะ
เฮ้ย ใใช่แบบเนี้ยเลือกมาแล้วก็เห็นแบบได้เลยเนี่ย
ใช
หู
่
นี่ซีเกมดูใบนี้ดิ
ไหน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 
นี่
เอ้ยเฮ้ยสวยนะใบเนี้ย work เลย
เฮ้ย
นี่แล้วก็จะมีฟังก์ชันนะเราสามารถเลือก
โอ้ ย
background ที่เราจะไปได้สมมติเราจะไปทะเลใช่ไหมเฮ้ยใส่ชุดนี้จะเหมาะกับทะเลไหมได้
อ่ะ
อ๋อค่ะ
เลยเอ
กด
อ
โอ้โหนี่ไงพี่ใบนี้ไปเที่ยวทะเล
กด กดตรงไหนคะ
โอ้โหใบนี้ไปเที่ยวงานวัด ใบนี้ไปเที่ยวภูเขา
ใบนี้ ไป เชียงคาน ใบนี้ ไปเยาวราช ใบนี้ ไปแคทวอล์กเลยค่ะ สวยมาก
ไปเรียบร้อยแล้วครับผมอะกดสั่งเรียบร้อยแล้วพี่
อย่าต่ำกว่าหกนะ
ไม่มีต่ำกว่าหกแน่นอนครับผมไม่คิดเลยนะว่า
อืมสุดยอด
OTOP เนี่ยเขาจะมีอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
อ่ามีที่นี่แหละนวัตกรรม
โอ้
สุดยอดเลยพี่
เฮ้ยลองไหม อ่ะลองดู
ใส่ไปเลยเหรอ
<laughs> ใส่เลยไม่เป็นไรหรอกสบายสบาย
ว้าว
อ้าวลอยลมแล้วทีนี้
โอ
โอ้โห
้
เพลินเลย
โห ว้า
อ่ะซีเกม
ว
เอาละพวกเราไปกันเถอะปล่อยให้เจก็อยู่ตรงนี้คนเดียวแล้วกันเขา
เฮ้ย
ขอบคุณครับพี่
คงจะเลือกยาวครับผม
เฮ้ย
ค่ะ
เย้ เฮ้ย